โอ้โหแรงมากเลยไฟ โอ้โหอ่ะดาว ยกขาขึ้น แล้วก็นี่แล้วก็เอามือมา ล็อกตรงไหน ล็อกตรงคอนะแต่เป็นล็อกตรงนี้นะ cannot ได้ดิแล้วล็อกตรงนี้รับรองเป็นไงบ้างสักสามวินาทีนี่เลยเราเห็นอะไรนะ หมอขวัญไหมล่าสุดนี่ใครไปโดนแล้วโดนแล้วนะเออแล้วมีกี่คน แล้วโดนแล้วสมองโป่งไหมอ่า มันหายไปนะปิดป๊บเนี่ยตรงเนี้ยเราล็อกไงป๊บ ผมเราต้องให้อะไรนะ อ่าคุณกวางอ่าบอกว่าเป็นไงบ้างนะ หลังจากปุ๊บไปประมาณสามหรือว่าสิบวินาทีสามวินาทีปุ๊บโน่นไปไกลเลยโอ้โหเลย มันกลับมาอยู่นะถ้าไม่กลับมานี่ยุ่งเลยนะแต่มาเสียวเหมือนกันนะเนี่ยวันนั้นนะที่ไปรักษาที่ธรรมกายเนี่ยนะวันที่สิบสี่สิบห้าเนี่ยอันนี้ห้ามกอดข้างล่างนี่นะให้กอดตรงไหน ให้กอดตรง ไม่ด้านข้าง ตรงข้อศอกตรงตรงวีอ่ะนะตรงข้อพับเนี่ยแล้วมือก็เหมือนเดิมนะมือเราก็จะใส่ไว้ตรงไหน ตรงไหน ตรงท้ายทอยนี่เหมือนกันแล้วแนบเขามาแนบเลยนะแนบอกเราเลยนะแนบอกเลย ดูว่าเก่งไม่เก่งหนึ่ง สองสามแล้วก็ยกแล้วก็โยกเอวเลยหมุนเอวเลยอึ๊บ เอออุ้ย ไม่เป็นไร ขยับไปหน้าหน่อยมันมีหลุมเออโอเคได้ได้ได้ ออกแรงสู้ fighting อ๋อเกือบได้เห็นพระตกหรือพระร่วงเหรอ โอเคข้างนี้ โอ้โหไม่มีแรงเลยอ่าสลับข้าง โอเคไหม อ่า อะไรนะยืดเอวให้ตรงๆนะยืดเอวตรงกอดให้แนบหน้าอกเลยอ่าถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วก็เอาหมอนมาลองนะหนึ่ง สอง สามอึ๊บ อ่าเนี่ย มันก็ติดมือไปเลย โอเค fighting fighting again เห็นไหมเตรียมกันเรียบร้อยแล้วคราวนี้ อ่ากดไม่ลงละ ท่านี้บางทีผู้หญิงบางทีไม่สะดวกใช่ไหมเราต้องเอาหมอนมาลองถ้าไม่มีหมอนไม่มีอะไรเราใช้ท่า barber ผู้หญิงก็ barber down little bit อ่าเดี๋ยวโอเคหนึ่งเห็นไหมนี่จับไปคางสองอ่า อ่าบางทีเวลาเราไปสระผมเราจะเห็นอินเดียเวียดนามมันที่สระผมเขาสระสระแล้วเขาก็เสร็จแล้วเขาก็จะจับคอคนนะอ่าเรียก down little bit อ่า หนึ่งสองสามนะ อ่าโอเค ตรงนี้นิ่มละอ่าต่อไปถ้าใส่หัวไป โอเค อันนี้เราก็จะเอามาไว้มือประมาณทีที่หนึ่งทีที่หนึ่งเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเอาอะไรนะ เอาไว้ตรงขมับเนี่ยตรงอะไรนะเขาเรียกว่านั่นจุดอะไรเหน็บดอกไม้หรือว่าจุดอะไร ฮะคัดดอกไม้นะคัดดอกไม้โอเคแล้วดูเก่งไหมเขาเก่งไม่เก่งหนึ่งสองสาม อ่าใส่หัวไป ข้างหนึ่งนี่ก็เหมือนกัน หนึ่งสองสามไม่จะไปติดหูนะให้มันคัดดอกไม้หนึ่งสองสามปึ๊บ เออใส่หัวไป สามท่านะอ่ะออกแรงสู้อีกทีหนึ่ง five again five again อ่ะ two ไอ้ยาโอเค ไอ้ยาโอเคอ่ะ stand up เออเดี๋ยวยาวยาวเหยียดขา no the leg the leg the leg หายใจ down little bit come back โอเคยกมือขึ้น hand up โอเคอันนี้เราก็จะเอา อะไรนะหน้าแข้งเรามาวางตรงไหน มาวางตรงกระดูกสันหลังตรงกลางเลยแล้วก็จับตรงข้อมือเนี่ยนะยกขึ้น ยกขึ้น สอง สามโอเคอันนี้เรียกว่าท่าเป็ดนะท่าเป็ดเราก็จะเอาอะไรนะ เข่านิ้วหัวแม่เท้าเราหันหน้าเข้าหากันนะหันหน้ากันแล้วให้เขาก้มไปข้างหน้าเยอะๆนะอันนี้กระดูกหัวเข่าเราเนี่ยถ้าเราจะเอาไว้ตรงประมาณทีที่สิบสอง ทีที่สิบสองเอ้ยกอดอกแน่นๆแล้วก็จับห้ามจับตรงอะไรนะข้อมือนะให้จับเลยเลยนะ เลยนะเลยข้อมือ แล้วก็ เอ็นมาข้างหลังอ่าไหม relax relax เฟิร์ส relax ดิไปหน้า up เฟิร์สเดี๋ยวเขายังเก่ง โอเค ก้มไปอ่า โอเค again อ่า อ่าเห็นไหมเขาเก่งไหมมันเก่งปุ๊บกระตุกตรงแขนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เออขึ้นมาถึงตรงไหนนะ ตรงไหน ตรงสะบักเนี่ยมันติดตรงสะบักเพราะว่าเข่าเนี่ยสะบักมันขึ้นไม่ได้นะมันติดตรงสะบัก โอเคติดตรงสะบักนี่เราก็เปลี่ยนท่าใหม่ เป็นท่าใหม่ put hand your hand อืมโอเคต่อไปเราใช้เข่า นะอ่าห่างไปสักคืบหนึ่งก็ได้นะสักคืบหนึ่งอ่าโอเคให้เขานอนลงไปเลย นอนลงมาเลย sleeping อ่าโอเค มือเราสอดลงไปตรงนี้ อ่าจับตรงนี้ สอดจับตรงนี้อ่าหายใจเข้า หายใจออก put in put out เห็นไหมแค่บางทียังยังไม่ได้ลงแรงนะมันไปแล้วนะ in out แล้วก็กระตุกลงไป มันลั่นไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว กรุบเลยอันนี้มันจะได้เชิญกระดูกตรงไหน ช่วงหลังช่วงบนนะกระดูกตั้งแต่ทีทีหนึ่งจนถึงทีเจ็ดเนี่ยบางทีมันครบเลยนะโอเคต่อไปอีกท่าหนึ่ง again มือสอดข้างล่าง แล้วก็สอดข้างล่างอึ๊บ เห็นไหมจับประกบกันนี้เลยหายใจเข้า in out in เอาอันนี้ให้แนบรักแร้เลยนะแนบเอาอ่าเก่งไหมไม่เก่งหนึ่งสองสามยกขึ้นเลย ยกลอยตูดลอยประมาณสักอะไรนะ คืบหนึ่งเลย โอเค now อ่า meditation นั่งขัดสมาธิ นั่งสมาธิ the leg อ่าอย่า อ่า โอเคต่อไปเอามือ จับตรงนี้อ่านี่บางทีเขาเรียกว่าท่าหวงเฟยหง อ่าหวงเฟยหงท่าเทพหวงเฟยหง อืมเห็นไหมเราก็จะเอาขาล็อกตรงนี้เห็นไหม หมุนตังเต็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 ง เต็งเต็งเต็งอันหนึ่งสองสามเอาดันดึง เออ เออลั่นนี่กรึบกรึบกรึบเลยตรงเอว อีกข้างหนึ่ง บางทีถ้าอยู่บนเตียงเนี่ยถ้าระวังตกนะนะมีคนตกเตียงได้เรายืนข้างหนึ่งก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าใช่ เมื่อกี้นี่ถ้าถ้าคุกเข่าเนี่ยบางทีมันอะไรนะมันกับพื้นนะอ่าโอเคเต็ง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 ให้มันมีช่องลมนะว่างนะเต็ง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 หนึ่งสองอึ๊บ เออเห็นไหม หลังกรึบเลยไหม เห็นไหมต้องโยกเอวด้วย นี่เห็นไหมโอ้โอเคแข็งมากๆเอา เดี๋ยว put up put up put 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 อ่าเสร็จแล้วให้ก้มไปข้างหน้า แล้วก็ตบเลย อ่า อ่า finish อ่า thank you โอเค better อ่าแค่เนี้ยอ่าอ่าต่อไปจับคู่ อ่าทำท่านั่งให้เสร็จแล้วก็มีเวลาเราจะฝึกชี่กงสิบสองท่าสักหน่อยนะ เพราะว่าเราจะเห็นชี่กงข้างหลังนี่ อ่าใครขึ้นก่อน อ่า หมอแจ็คขึ้นไปเดี๋ยวให้มาลอยขึ้นสักรอบหนึ่งเลยโอเค แจ็ค for you after after you do นะ
I'm not confident on my I need your help.
เอาเอาไหนหันหน้าหันหน้าไปคนหรอ หันหน้าไปว่า อ่าอ่าไปจะได้จะพูดจะได้เข้าไป จะปิดก่อนมันละ หันหน้าเข้ากันก็ได้